เรียบร้อยค่ะ เตยล่าแล้วหมอชิต2พรุ่งนี้ไปต่อ LG ปลวกแดงนะครับ
เออ
เปื่อยหมดแล้วโอไว้แล้ว
กลับไปนอนพักผ่อน
พรุ่งนี้ได้
ไป
เวลายาวๆหน่อยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็ตามสถานการณ์แล้วก็ตามสถานที่
เออ
ขอบคุณมาเลยนำใจกำลังใจ ด้านหน้าเวทีนะคะทุกบ้านทุกชมรม น้องบาสมาจากมือนี่
มาถึง17เลยครับ
มาถึง17โอเคไปลงห่าน ฮอนเอา ฮอนเอาตลอด ขออนุญาตลงเวทีกันนะครับ มาตากพัดลมแล้วค่ะศิลปินพระเอกนางเอกของเราส่วนหนึ่งก็จะไปต่อกันที่อีสานลำเพลินนะคะแต่ว่าแน่นบ่ได้ไปนำ เพราะว่าที่แรกแน่นรับงานซีสาวใจกันลอยไว้แล้วที่นี่ งานมันไม่ได้ไปแล้วมันแคนเซิลแต่ว่าทางอีสานลำเพลินเขาเตรียมศิลปินเรียบร้อยแล้วก็เลยมันบ่ มีตำแหน่งแทรกใดก็เลยเราก็จะไปเจอกันอีกที16หมายถึงว่างานผับ <laughs> ที่ไปต่อนะคะไปเจออีกที16อยู่ที่ศิลปินอีสาน ใช่ไหมที่พัทยา ศิลปินอีสานนะคะแต่ว่าที่อีสานลำเพลินก็ตามไปให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆพระเอกนางเอกหมอลำใจเกินร้อยกันได้นะคะส่วนเราก็จะไปกินตีน้อยเราก็จะไปซักผ้า <laughs> เก็บของกันนะคะทุกคนพรุ่งนี้เจอกันที่ ลานเยื้อง LG ปวกแดง ระยองบ่ปวกแดง
สวนยางมังเกา
จังหวัดหยัง
ระยอง
จังหวัดระยอง <laughs> มานี่จังหวัดจักรอบเราเขาบ่ชื่อเจ้าคือไปแล้ว